ครับวันนี้มาดูทองคำกันสักนิดนึงนะครับ เนื่องจากอาทิตย์ที่แล้ว ทองคำอ่ะของแอดมินอ่ะได้กำไรมานะ ในบรรดาการลงทุนอ่ะ ทีเฟกอ่ะ ทีเฟกก็ก็อาจจะไม่ได้เงินตัวเงินอ่ะไม่ได้ลดลงนะ เออเพราะอาจจะมีส่วนหนึ่งก็คือมีทองคำมาช่วยชีวิตไว้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าทองคำอ่ะสังเกตได้นะ แท่งหนึ่งน่าจะแทนเป็นราย day นะทำไม่ผิดหนึ่งแท่งหนึ่งวันนะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มันต่ำกว่าหนึ่งสี่พันหนึ่งร้อยนะ ตอนนี้มันก็คือเกินแล้วขึ้นมาประมาณหนึ่งพันเท่าไหร่อ่ะหนึ่งพันเกือบสองร้อยแล้วเห็นไหมขึ้นมาเยอะนะ ขึ้นมาเยอะอยู่ประมาณหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยไม่ถึงอ่ะ ตอนนี้มันจะมันเลยแล้วอ่ะ จะหนึ่งพันสองร้อยเกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวก่อนนะ ดูก่อน low high open close ดู close ก่อน โอ้ยเกินแล้วหนึ่งพันสองร้อยอ่ะ ขึ้นมาเป็นหลายร้อยเหรียญนะ ภายในอาทิตย์หนึ่งอ่ะทำให้แอดมินอ่ะได้ตรงนี้มาช่วยชีวิตไงทำให้ให้ให้ฟิวเจอร์ดูเหมือนจะไม่ค่อยลดลง ความจริงมันก็น่าจะลดลงนะ แต่ได้ทองคำมาช่วยชีวิตไว้แล้วก็ขายไปอ่ะ ขายไปมันก็จะทำให้เราต้องใช้เงินประกันน้อยลงไง เออ เนี่ย เรามาดูภาพรวมของ ทีเฟกกันดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงย่อไงดี ดูภาพอย่างนี้แล้วกันนะ อย่างนี้ได้ไหมได้อยู่ เนี่ย อยากเห็นภาพตอนที่มันที่มันจากขึ้นมาตอนเท่าไหร่อ่ะ เออ ตอน sideway เนี่ย โอเค อ่า ได้แล้ว ก็คือจากที่มัน sideway มาสามพันสามนะ มันก็ขึ้นรวดเดียวมาเลยจนถึงสี่พันเท่าไหร่อ่ะสี่พันสี่เนี่ย แล้วก็มีลงมาเหลือสามพันเก้าสามพันเกือบกับสามพันเก้าเนี่ย ลงมาตรงเนี้ย ใช่ไหมเออ บางคนก็กลัวนะ ตอนนี้มันก็กลับขึ้นมา แล้วก็มีเด้งทีนึง แล้วก็ย่อมาแต่ย่อมาตรงเนี้ยฐานอ่ะ มันสูงกว่าเดิมนะ เนี่ย เผลอๆตรงเนี้ยอาจจะขึ้นต่อได้อีกนะโหถ้าดูตรงนี้มันก็ทองก็เหมือนกับแค่มาพักอ่ะ แล้วก็ขึ้นอาจจะทึ่มทำ new high เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นไปได้ที่ทำ new high นะ ก็เป็นไปได้อยู่ เนี่ย เพราะว่าเพราะว่ามันสร้างฐานตรงนี้เพิ่มแล้วสร้างฐานตรงนี้อีกอะไรเงี้ย เหมือนยังยังไม่ลงอ่ะ ยังไม่ลงจริงอ่ะ อะไรเงี้ย เออ ก็มีโอกาสขึ้นไปได้อีกนะ ขึ้นทะลุ high เดิมไม่ต้อง high เดิมหรอก ขอแค่ตรงนี้ก่อนสี่พันสามก่อน น่าจะเลยสี่พันสามนะรอบเนี้ยถ้าเกิดมันขึ้นไป เพราะว่ามันเหมือนกำลังจะไต่ขึ้นอ่ะนี่จะขึ้นไปถึงไหนดี ตรงบริเวณเนี้ยตรงเนี้ยแล้วก็ตรงนี้ก่อน จะย่อมาอีกครั้งหนึ่งเปล่าก็ไม่รู้นะ เออ แต่แต่คือทองอ่ะ เหมือนจะตรงนี้มันลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงมาสร้างตรงนี้แล้ว คือเหมือนเหมือนมีแรงไม่ได้ไม่ได้เหมือน ไม่ได้มีอะไรที่มันจะลงจริงอ่ะ เออ ก็เดี๋ยวดูแล้วกันนะ อาทิตย์หน้ารู้ผล อาทิตย์หน้ามีกี่วันอ่ะสี่วันเปล่า มีวันหยุดวันหนึ่งมั้งเออ ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะยังไง อืม ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่ทำนายไว้เล่นๆอ่ะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ หรือไม่เป็นก็ได้ แต่เราก็ลองอยู่ แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ขายเรื่อยๆอ่ะ มีอยู่ประมาณสิบล้านอ่ะ ทองอ่ะ <coughs> เออ บอกให้ฟังแค่เนี้ย ตัดคลิป